ทำไมเวลานี้ถึงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ควรมี Healthcare ติดพอร์ต วันนี้เราไปดูกันค่ะ ทำไมถึงต้องมี Healthcare ติดพอร์ต อันแรกเลยต้องบอกว่า Age Population หรือสังคมผู้สูงอายุ วันนี้เราเอาโครงสร้างประชากรมาโชว์ให้ดู เพื่อที่จะบอกว่าส่วนฐานหรือส่วนที่เป็นเด็กเกิดใหม่เนี่ยเขามีส่วนที่แคบลงเรื่อยๆ ในขณะที่ด้านยอดซึ่งเป็นส่วนของคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กลับมีจำนวนเพิ่มขึ้น นั่นแปลว่าความต้องการการรักษาพยาบาลรวมถึงนวัตกรรมทางการแพทย์จะยังคงเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ เรื่องที่สองค่ะ มูลค่าปัจจุบันที่ซื้อขายกันอยู่ ถือว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ถามว่าไม่แพงเนี่ยแปลว่าอะไร ถ้าเราเอากราฟมาดูนะคะ มูลค่าของการซื้อขายหุ้นในกลุ่ม Healthcare เนี่ยจะอยู่กันที่ลบหนึ่ง เอส ดี ซึ่งถ้าเราตัดช่วงโควิดออกไประดับราคาประมาณนี้ต้องถือว่าถูกใช้ได้เลย ซึ่งถ้าเราไปมองที่ปัจจัยพื้นฐาน แล้วบริษัทนั้นๆไม่ได้แย่จนเกินไปนักเนี่ยถือว่าเป็นระดับที่มีความน่าสนใจค่ะ และเรื่องที่สาม เรื่องสุดท้ายค่ะ การลงทุนในกลุ่ม Defensive เนี่ยดูมีความน่าสนใจขึ้นภายใต้ตลาดที่มีความผันผวนอย่างในช่วงนี้นะคะ เราเอาตัวดัชนี Greed and Fear มาให้ดู แปลว่าอะไร กราฟนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่าถ้ามีการเทรดกันอยู่ในโซน Greed แปลว่าช่วงนั้นคนลงทุนกันเยอะเลยด้วยความโลภหรือว่าด้วยความอยากลงทุน แต่ถ้าดัชนีมันอยู่ในโซน Fear แปลว่าคนเนี่ยกำลังรู้สึกกลัวไม่กล้าลงทุน ซึ่งปัจจุบันดัชนีตอนนี้อยู่ในโซนกลัวนั่นเองคำถามก็คือว่าแล้วเวลากลัวแบบนี้คนลงทุนเนี่ยเขาลงอะไรกันบ้าง อย่างที่เราเคยได้ยินนะคะ บางทีเวลาที่คนกลัวความผันผวนมากๆ เราจะเอาเงินไปลงทุนในทองคำแต่ถ้าใครไม่ได้อยากลงทุนแต่ในทองคำเพียงอย่างเดียว การย้ายมาลงทุนบางส่วนอยู่ในกลุ่ม Defensive อย่าง Healthcare เนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจในช่วงนี้ค่ะ แล้วทำไมปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงเป็นปีที่ไม่ค่อยแจ่มมากสำหรับ Healthcare ค่ะ เราหยิบมาให้ดู สี่ เหตุผลนะคะ อันแรกต้องบอกว่ามีการย้ายเงินลงทุนค่ะ จากกลุ่ม Defensive ไปลงทุนในธุรกิจที่มีแนวโน้มเติบโตกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มที่เป็น Tech หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการนำเอา เอ ไอ ไปใช้ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่กดดันทำให้ราคาของกลุ่ม Healthcare เนี่ยไม่ไปไหนนะคะ สอง ค่ะ เป็นเรื่องความไม่แน่นอนของนโยบายหรือว่ากฎระเบียบต่างๆ หลังจากที่คุณทรัมป์เขาเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยเขามีการเสนอชื่อคุณโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ หรือว่า อาร์ เอฟ เค เป็นแคนดิเดตในการเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งต้องบอกว่าคุณ อาร์ เอฟ เค เนี่ยอาจจะมีความเห็นที่ตรงกันข้ามกับคุณโจไบเดนอย่างสิ้นเชิง ยกตัวอย่างเช่น ไม่เห็นด้วยกับการฉีดวัคซีน หรือว่าไม่เห็นด้วยกับการกักตัวในช่วงโควิด รวมไปถึงค่อนข้างไม่เห็นด้วยกับการใช้ยาลดน้ำหนัก หรือว่ายาเบาหวานต่างๆ ซึ่งเหตุผลเหล่านี้นี่เองเนี่ยทำให้กดดันค่ะว่านักลงทุนกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้า อาร์ เอฟ เค เข้ามาดำรงตำแหน่งนั่นเอง ส่วนเรื่องที่สามนะคะเป็นปัญหาในการขาดแคลนแรงงาน แล้วก็ต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ ตามรายงานของ Deloitte เนี่ยบอกว่าปัญหานี้ถือว่าเป็นความท้าทายอย่างมาก แล้วก็มีการกดดันกับกำไรของธุรกิจในกลุ่ม Healthcare พอสมควรในปีที่แล้วค่ะ และประเด็นที่สี่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นประเด็นเฉพาะตัวของบริษัทต่างๆ ในกลุ่มธุรกิจนี้นะคะ เราเอาตัวอย่างบริษัทมาเล่าให้ฟังกันสัก สาม ที่แล้วกัน อันแรกที่ได้ยินกันมาเยอะๆในช่วงปีที่แล้วคือ Eli Lilly ในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ ราคาหุ้นเนี่ยลงมาประมาณ ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่บริษัทคู่แข่งอย่าง Roche ได้มีการประกาศผลการทดลองยา แล้วผลเนี่ยออกมาเป็นที่น่าพอใจค่ะ นักลงทุนกังวลว่าเมื่อคู่แข่งมีความสำเร็จในการพัฒนายาตัวใหม่ จะเกิดการแย่งชิงส่วนแบ่งทางการตลาดสำหรับยาในกลุ่มนี้ ซึ่ง Eli Lilly เนี่ยเขาเด่นในเรื่องของยาลดน้ำหนักแล้วก็ยาเบาหวาน ต่อมาในเดือนพฤศจิการาคาหุ้นลงไปอีกประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่บริษัทเนี่ยมีการประกาศคาดการกำไร ซึ่งการที่มีการปรับลดมากกว่านี้เองเนี่ยสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนถึงแนวโน้มการเติบโตของ Eli Lilly รวมไปถึงอนาคตของยาลดน้ำหนักด้วยค่ะ ต่อมามาดูที่ Novo Nordisk ค่ะ เป็นบริษัทที่สองนะคะที่ได้รับผลกระทบคล้ายกันกับที่เมื่อตะกี้ Eli Lilly ได้รับไปนั่นก็คือมีการมีคู่แข่งที่เขาพัฒนายาได้ดีมากขึ้น แต่สำหรับ Novo Nordisk เนี่ยในช่วงเดือนธันวาเขาเจอปัจจัยอีกเรื่องหนึ่งที่กดดันราคาของตัวเขาเอง นั่นก็คือผลการทดลองยาของเขาที่ออกมาแล้วปรากฏว่าให้ความสำเร็จเนี่ยน้อยกว่าที่คาด เดิมเขาตั้งใจไว้ว่าผลน่าจะสำเร็จประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปรากฏว่าผลที่ออกมาจริงได้อยู่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้นักลงทุนกังวลในเรื่องการพัฒนายาตัวนี้ค่ะ มาดูตัวสุดท้ายค่ะ United Health ตัวนี้เนี่ยในเดือนธันวาคมมีข่าวที่นักลงทุนไม่ได้คาดฝันนะคะ เพราะว่า Brian Thompson ที่เป็น ซี อี โอ ของ United Healthcare ได้ถูกลอบยิงเสียชีวิต ซึ่ง United Healthcare เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทในเครือของ United Health Group จากข่าวนี้เองเนี่ยทำให้เกิดการตรวจสอบอย่างละเอียดขึ้นมาในกลุ่มของธุรกิจประกัน และแน่นอนว่าในช่วงนั้นราคาของ ยู เอ็น เอช ปรับลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และกดดันทำให้ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยลงมาอยู่ถึงประมาณ สองร้อย จุด เนื่องจากหุ้นตัวนี้เป็นหนึ่งใน สามสิบ ที่ใช้คำนวณดัชนีดาวโจนส์ค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ k WEALTH Channel ด้วยค่ะ สำหรับผู้เล่นใน sector นี้นะคะ ต้องบอกว่าไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสหรัฐ อีกฝั่งหนึ่งก็คือมาจากทางยุโรปด้วย ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของราคาจาก สอง โซนก็เลยมีความสำคัญ วันนี้เราเอามาให้ดูค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงของดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Europe Healthcare เนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมามีการปรับตัวลดลง ซึ่งเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกับดัชนีอื่นๆค่ะไตรมาสสี่เริ่มเห็นสัญญาณฟื้นตัวและแนวโน้มในปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูกันก่อนนะคะว่าอันแรกไตรมาสที่สี่เนี่ยสัญญาณฟื้นตัวที่ว่าคือกำไรของบริษัทเนี่ยโตอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์หลายคนคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นประมาณสัก สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นำโดยผลประกอบการของบริษัทยาใหญ่ๆ ยกตัวอย่างเช่น Johnson แอนด์ Johnson Abbott หรือว่า Roche นะคะที่มีผลการดำเนินงานออกมาได้ดี โดยที่ผู้บริหารค่ะก็ออกมาบอกว่าแนวโน้มการเติบโตนี้เนี่ยน่าจะเป็นในภาพรวมที่เขาพอใจสำหรับปีที่แล้วและในปีนี้ก็น่าจะยังคงเห็นการเติบโตนั้นอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของยอดขายแล้วก็การพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆค่ะสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ นักวิเคราะห์ก็คาดการณ์กันว่า earnings หรือว่ากำไรของ Healthcare เนี่ยน่าจะเติบโตได้ดีไม่แพ้ไปกว่าหุ้นในกลุ่มเทคเลย ซึ่งเราคาดการณ์กันว่ากำไรน่าจะเติบโตอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาจาก สาม สาเหตุใหญ่ ๆ นะคะ อันแรกเนี่ยเป็นเรื่องของ Age Population แบบที่เราคุยกันไปแล้วในเรื่องสังคมผู้สูงอายุตอนต้น เรื่องที่ สอง ค่ะเป็นเรื่อง เอ ไอ adoption in drug หมายความว่าในธุรกิจนี้จะเริ่มมีการนำ เอ ไอ เข้ามาใช้มากขึ้น ตั้งแต่การคิดค้นทดลองไปจนถึงการพัฒนา สิ่งที่ตามมาก็คือว่าขั้นตอนหรือระยะเวลาในการพัฒนายาจะเร็วขึ้น และการควบคุมต้นทุนก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มของ pharma และก็ bio ซึ่งจะได้รับประโยชน์จากการใช้ เอ ไอ มากขึ้นนี่เอง โดยเฉพาะยาในกลุ่มยาลดน้ำหนัก แล้วก็ยาเบาหวานค่ะ ส่วนเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของแนวโน้มการใช้งบประมาณใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของทั่วโลกที่ยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยลบที่ยังต้องติดตามนะคะ เป็นท่าทีที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายของคุณทรัมป์นั่นเอง หลังจากที่มีการเสนอชื่อให้คุณ อาร์ เอฟ เค เข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขแล้วเนี่ย ปรากฏว่ายังมีความไม่แน่นอนในการใช้นโยบายต่างๆ ดูจากหลายอย่างที่ทำไม่ว่าจะเป็นการยกเลิก Drug Pricing Model หรือว่าตัวที่มีการเสนอให้ออกจาก ดับเบิลยู เอช โอ แต่หลังจากนั้นค่ะ ข่าวล่าสุดก็ออกมาบอกว่าจะไม่ทำอะไรแล้วเกี่ยวกับ Social Security Medicare แล้วก็ Medicaid ซึ่งการประกาศอันล่าสุดนี้ส่งผลทำให้ราคาหุ้นในกลุ่ม Healthcare เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ดังนั้นค่ะ เราแนะนำให้ติดตามอย่างใกล้ชิดว่าคุณทรัมป์เขาจะพูดอะไรออกมาอีก ซึ่งมันมีผลทำให้เกิดทั้งฝั่งบวกและฝั่งลบ แล้วจะลงทุนในกลุ่ม Healthcare ทำอย่างไรได้บ้าง อันแรกเลยค่ะ เป็นการไปซื้อหุ้นโดยตรงของบริษัทที่อยู่ใน sector นี้ จะเป็นกลุ่มยา กลุ่ม pharma กลุ่ม bio หรืออะไรก็ได้ แต่นิดเดียวสำหรับคนที่อยากจะลงทุนในหุ้นเอง การลงทุนในกลุ่ม Healthcare เนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ตีความง่ายๆ หรือตรงไปตรงมามากนัก อีกอย่างหนึ่งก็คือเขามี sub-sector หรือธุรกิจย่อยค่ะอยู่ในนั้นค่อนข้างมาก และอาศัยความเฉพาะตัวในการวิเคราะห์อยู่ ดังนั้นถ้าใครไม่ได้เชี่ยวชาญในการวิเคราะห์หุ้นรายตัวหรือธุรกิจในกลุ่ม Healthcare แล้วเนี่ยอาจจะไปที่ทางเลือกที่ สอง นั่นก็คือลงทุนผ่านกองทุนรวมที่เขาลงทุนอยู่ในธุรกิจ Healthcare เป็นหลัก ซึ่งวันนี้เราดึงมาให้ สอง choice ที่มีความน่าสนใจในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือกองทุน เค ที Healthcare และอีกตัวจะเป็น เค จี Health ค่ะ ความต่างหลักๆของ สอง กองทุนนี้ค่ะ นั่นก็คือ เค ที Healthcare เนี่ยเขาลงทุนกระจุกตัวมากกว่า โดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็น Life Science ในนั้นเนี่ยประกอบด้วยเช่น Biotech Pharma แล้วก็ Meditech ในขณะที่กองทุน เค จี Health เขาลงทุนกระจายตัวมากกว่า ปีที่แล้วมันเป็นปีที่กลุ่ม Bio แล้วก็กลุ่ม Pharma เนี่ยมีผลตอบแทนที่ดี มันก็เลยทำให้กองทุน เค ที Healthcare มีผลการดำเนินงานที่ดีกว่าในปีที่แล้วค่ะ สรุปทั้งหมดกันอีกครั้งนะคะสำหรับธุรกิจ Healthcare ยังดูมีความน่าสนใจและควรมีติดพอร์ต เพราะว่าสังคมยังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งเป็น megatrend ของโลกใบนี้นะคะ เรื่องถัดมาก็คือมูลค่าที่ทุกวันนี้มีการซื้อขายกันอยู่เนี่ยต้องบอกว่ามีการซื้อขายกันในโซนที่ถูกกว่าในอดีตที่ผ่านมา และเรื่องสุดท้ายความไม่แน่นอนของตลาดการลงทุนในช่วงนี้ การเลือกลงทุนในกลุ่มที่เป็น defensive ก็ดูมีความน่าสนใจค่ะสำหรับปีที่ผ่านมาที่มีแรงกดดันหุ้นกลุ่ม Healthcare เยอะๆเนี่ยมาจากหลายเรื่องเลยนะคะ อย่างอันแรกต้องบอกว่ากลุ่ม Tech เองที่เขาดูมีแนวโน้มการเติบโตที่น่าสนใจกว่าทำให้นักลงทุนย้ายเงินไปลงทุนในกลุ่ม Tech มากกว่า Healthcare ที่เป็น Defensive เรื่องที่สองนะคะนั่นก็คือการเข้ามาของ อาร์ เอฟ เค ซึ่งค่อนข้างสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนว่าจะเกิดความผันผวนอยู่ในการใช้กฎระเบียบและมาตรการต่างๆ ต่อธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับสุขภาพค่ะ และอีกเรื่องที่ลืมไม่ได้นั่นก็คือการขาดแคลนแรงงานรวมไปถึงต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น ก็เป็นความท้าทายนะคะว่าเขาจะยังรักษากำไรในปีถัดไปได้แค่ไหน ส่วนเรื่องสุดท้ายเป็นปัจจัยที่เกี่ยวกับความเฉพาะตัวของแต่ละบริษัท เช่น มีคู่แข่งที่เริ่มพัฒนายาต่างๆ มากขึ้นทำให้มีความกังวลเกี่ยวกับการสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดของเจ้าเดิมๆ ยังไงก็ตามค่ะ พอมาดูผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ สี่ และมุมมองของปีนี้ สิ่งที่ยังพอให้ใจชื้นได้อยู่บ้างนั่นก็คือ แนวโน้มกำไรของธุรกิจนี้ยังค่อนข้างเติบโตได้ดี และผู้บริหารออกมาสร้างความเชื่อมั่นแล้วกันนะคะว่ายอดขายยังน่าสนใจและน่าจะยังเติบโตได้อยู่ รวมไปถึงการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เกี่ยวกับทางยา ก็จะช่วยทำให้ยอดขายในปี สองพันยี่สิบห้า เติบโตได้ดีตามไปด้วยค่ะ แต่ยังมีสิ่งที่เรายังต้องกังวลนะคะ นั่นก็คือท่าทีของทรัมป์ว่าเขาจะพูดอะไรออกมาอีกเกี่ยวกับธุรกิจนี้ และทั้งหมดนี้ถ้าฟังมาแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าการลงทุนในธุรกิจ Healthcare ดูน่าสนใจแล้ว แล้วก็นอกจากการลงทุนแบบไปซื้อหุ้นโดยตรงด้วยตัวเอง การลงทุนผ่านกองทุนรวมอย่าง เค ที Healthcare หรือว่า เค จี Health ก็เป็นทางเลือกที่น่าจะตอบโจทย์ค่ะ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ K WEALTH Channel ด้วยค่ะ